ไปเก็บเห็ดครับ เบิ่งเห็ดในสวน
ห่านเหลืองใส่เป็นละคนลักเอาบ่ หรือว่าหมาเอาไปกิน เออ ต้นบักพริกนี่
ต้นพริกกำลังใหญ่ เราจะไปเบิ่งเห็ดครับ เบิ่งเห็ด ข้างบักถั่วยังบ่เฮ็ดอยู่ครับ บ่มีเวลา
สามคนนี่ก็พอแล้ว บ่ขึ้นเท่าไหร่ดอก
ข้างบัก
โอ้ บ่อันนี้ลูก คือจะเฮ็ดแล้วมันเข้าแล้วเนาะ
มาเบิ่งเห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านอยู่ในสวน เฮามาฉีดยามันเกิดครับ เห็ดถ่าน เห็ดระโงกยังบ่ขึ้นเนี่ย ใช่ละพ่อ
โอ้ย
เบิ่งเห็ดระโงกนำ ทางครับ
แม่มึงแปลงแม่มึงพอไปเอาถุงเดียว คิดใช่ไหม นี่ละ
นี่ครับ มื้อนี้มีบ่ เดี๋ยวพ่อเบิ่งแหน่ มีบ่
บ่เห็นจ้ะ
นี่ครับ เดี๋ยว นี่ เห็ด เห็ด
มันบ่ออกเลยนะ
มื้อนี้บ่ออกครับ ว่าได้แกงหนึ่ง มื้อก่อนได้แกงหนึ่ง เบิดครับ มื้อนี้บ่ออกครับ ดอกเดียว เบิ่งโงกเด้อพ่อ เบิ่งเห็ดระโงกดู
อยู่ไส
เห็ดระโงกเฮามีบ่
อ๋อ ก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
นี่ครับ เห็ดระโงก ต้นหยังพ่อนี่ นี่ดิ นะครับ เรียบเห็ดระโงกครับ จากสวนครับ เนี่ย นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเป็นไข่ พ่อเบิ่งดู นี่ครับ นี่ครับ มึงระวังเหยียบด้วยครับเด้อ
เอาไว้เลยบ่
เอาเก็บเลยครับ นี่ นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ เห็ดระโงก นี่ครับ เป็นไข่ นี่ครับ เฮาบ่ฉีดยาเคมีครับ เฮาตัดอย่างเดียวแล้วก็เอาเชื้อมาใส่ มันจะเกิดเห็ดระโงกครับเนี่ย นี่ครับ นี่โปะ ก็เอาไปป่นครับ ไปป่น นี่เป็นไข่มัน ไข่เห็ดระโงกครับ จากสวนมนัสชัยครับ นี่ครับ ครับผม เฮาปลูกต้นหยังพ่อ ต้นแคนบ่
ไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนครับ ภาษาไทย ครับ ย่างเบิ่ง สำรวจเบิ่ง เกิดแล้วครับ เห็ดระโงกจากสวนมนัสชัยครับ นะครับ ผู้ปลูก นะครับ นี่ครับ ต้นตะเคียนครับ ไม้ตะเคียน เอาปลูกไว้สวนครับ เฮาก็จะลิกิ่งมันครับ ลิกิ่งมาใส่ใต้โคน ลิเป็นกิ่งน้อยๆครับ แล้วก็จะฉีดยา บ่ฉีดละยาครับ บ่ฉีดยา มันก็มีเห็ดเกิดขึ้น ให้อุดมสมบูรณ์ครับ รดน้ำใส่ครับ บักเขือต้นน้อยมีหมากแล้วครับ กำลังออกดอกอีก ทุเรียน บักนาวครับ อะโวคาโด ปลูกอะโวคาโด ปลูกทุกอย่างครับ ตะไคร้ ตะไคร้ โรงเรือนครับ ว่างครับตอนนี้ ครับ แต่สิไปเฮ็ดแจ่วเห็ดระโงกครับ เฮ็ดแจ่วเห็ดระโงก กินเช้านี้แหละครับ นะครับ นะครับ จะสามคนพ่อแม่ลูกแจ่วได้ครับ มีเห็ด กำลังเกิดครับ พื้นที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นตะเคียนเนาะ มันก็ได้กิน ปีที่แล้วได้รอบหนึ่งเลยกิโลหนึ่ง เก็บหลายรอบครับ เป็น 10 รอบพุ้นละ บ่ต้องขึ้นภูขึ้นผายาก ดีครับ